โอ้ยบ่าวนี่
ไหน
โอ
อุ้้
ย
ย หนอนี่นี่
โอ
อื้ ม
ย
ดีไป อืม นั่งดินครับพี่น้องนี่
อ๋อ
อุ้ย ดีนะ
อุ้ยนอนั่งดินครับ
อืม
อื
อ
มื
ม เป็นตะหวานเนี่ยครับ
อืมอุ้ยเบิ่งก่อนนี่ครับผม
อุ้ย เนี่ย
อ๋อ
อืม
ดูนะ
สุดยอดครับนี่ เพิ่นเห็นอยู่ไก่น้ำเนาะ เพิ่นก็เลยแหนงไงนะครับนี่ดูฟังหวยฟังมูลนะครับนี่
อ๋อ อ๋อ ดูนะ
โอ้ย สุดยอดดีแล้วครับ
โอ้สะอ่อนเด้ครับผม
ได้เบิดครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพอกันกับสองบ่าวคือเก่าครับวันนี้วันนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาหมุนป้าหมุนโคคือเก่าครับมาหาหน่อไม้ไผ่แรงครับหน่อไม้ไฟครับผม วันนี้เขามาโซนใหม่เด้อครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องยาน้ำฟังมูลนะครับนี่ติดน้ำแถบฟังมูลแล้วครับผม เพิ่นเผาไว้หลายหมื่นแล้วครับผมนี่ก็เลยว่าเบิ่งออกอยู่ครับผมนี่ หลังกอดกันยาวๆครับพี่น้อง
ครับผมไปลุยกันเลยครับผม
มาลุยกันเลยครับ
ลุยแล้วสองบาทกับไปเก็บพริกคือเก่าครับผม
แน่นครับผม
พาพี่น้องมาเข้าป่าแต่เช้าครับ
โอ้ยมันดำแต่เสาเนาะบัดพี่น้องเลย บักร้ายเลยครับ
บ่ได้มาป่านี่โดนน่ะเนาะ
เมียนบริมานี่ที่เขาสองอาทิตย์แล้วครับนี่ ยังค่ายอยู่เพิ่นแตกตากันมาไหมนี่พี่น้อง อ่อนเลยครับ
หาไปแกงเที่ยงครับผม
เมียนครับ
ใส่เบิดพุ่น
นี่ อุ้ย ตาเพิ่นใหญ่เด้อนี่ สิมาทางใต้กันครับ
อ่าอีกแหนงหนึ่ง
ใส่เนาะใส่ระบาดพี่เด้ มันเกิดอยู่ในไรครับมองเห็นครับ อืมนี่ครับ
เดี๋ยวค่อยไปปอกที่บ้านครับผม
เมนครับ
เพื่อที่หอดเที่ยงมันจะเหี่ยว
ปอบไปเลย เหี่ยวเลยครับนี่ กอละกำครับผม
อยู่ไกลฟังห่วยครับผม
เมนครับ
เดี๋ยวมันสิไหลลงไปน้ำกันบ่บ่ลงไปเด้อครับผม
<laughs> ลงมาบ่ได้หรอกครับ
อืมอุ้ยเบิ่งก่อนนี่ครับผม
อุ้ย เนี่ย
ป๊าด
อืม
พูดนะ
สุดยอดครับนี่ เพิ่นเห็นอยู่ไกลน้ำเนาะ เพิ่นก็เลยแหนงไงนะครับนี่
ป๊าด ข้างในครับผม อืม
อุ้ย หย่อนหักไปใส่ละบาด อยู่ข่อยกระมืนครับผม อืม
อืม
เดี๋ยว
หมื่นด้วยครับผม
เมียนครับผม เพิ่นข่อยครับข่อยต้องไปหา หาหวยครับ นี่ลำหน่อยครับนี่
ทำไงเนาะ
เมียนครับ เป็นแหนงไงแห้งครับนี่ แหนงไงแหนงอวบครับ เดี๋ยวครับ อันนี้แหนงนั่งดินเด้อครับบอกผู้มา
แม่นอยู่ มาเข้าเดี๋ยวประมาณแล้วครับผม
เมียนครับผม
เบิ่งผมเอาตัวนี้
ปูนครับ
โอ้ได้เบิดครับผม
เมียนครับ
อุ้ย
นี่แหละแหนงนางดินของแท้ครับ
คุณครับผม โอ้ย
สุดยอดครับนี่
โอ้โอ้โอ้
ไหลซะเนาะ
ไก่ฟังน้ำเลยครับผม
อยู่ฟังหวยฟังมูลเลยครับนี่
คุณล่ะ
โอ้ย สุดยอดดีแล้วครับ
โอ้สะอ่อนเด้ครับผม
ได้เบิดครับนี่ กินได้เด้อครับพี่น้องนี่บ่แม่นเอาไปถิ่มเด้อครับนี่
เก็บแล้วเอาไปสู่พี่น้องกินในพวกหนึ่งพริกครับผม
แม่นครับผม เอาแต่หม่องเพิ่นอ่อนครับ เมื่อนี้สองบ่าวสิปล่อยไว้ให้เพิ่นเป็นกอมาคือเก่าครับ เบิ่งนี่ ขนาดกอเดียว
อืม มันเป็นตกมาใส่มาหันเนาะ
แม่นครับ ทางนี้ฝนตกครับทางบ้านสองบ่าวบ่ตก นี่นะฝนตกมาใส่หน่อไม้ก็ยาวเร็วครับ
ก็รอไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ ช่วงสายๆสองบาทก็สิไปเก็บบักพริกของเจ้าของครับ
แม่น
นี่ครับ
แต่ละกอครับผม
อืม กอเดียวได้ครับผมนี่
ได้เครื่องถุงปุ๋ยแล้วครับสามกอ
ก่อนนี้ก็หลายหลายครับ
แม่นครับ เสียดายแห้งครับที่ปล่อยให้เพิ่นเหงา
อีกเนี่ยมันใหญ่นึง
เพิ่นอยู่ใกล้ใกล้อันนี้เนาะ เนี่ยเพิ่นก็เลยไงก็เลยอวบครับมึงเนี่ย
อืม
เสียงทองไปห้องเนาะ
อืม
<laughs> ได้อยู่ครับแม่ครับโอ้ยมีหอดแม่งจอบานี้
ข้างในก็มี
แหนงหน่อยครับ ยาวได้ได้ครับก่อน แต่ก็ยังใครอยู่
ยังมาท่านอยู่นะ
แมนยังมาท่านอยู่ครับ
มีแหนงมา คอยดิ
โอ้ยหยอดหักไปใช่ละ ว้าวดอก
อืมเราเป็นหักครับ
เนียนเพิ่นอ่อนครับ ที่บาทเป็นเรื่องดีครับ
ระวังตาย
ใช่อยู่แต่เพิ่นเอาได้เห็นครับผม แต่ก็ยังได้อยู่ครับ พี่ทางพี่ก็โอ้ยมันจะลำยังไง
ได้ไหม
ได้ เพิ่นยาวอยู่แต่ได้อยู่ปลายเพิ่น สิหมุนได้บัดนี้ ระวังเอาครับผม เนี่ยอุ้ยบ่ได้จังได๋ละบ่าวเอ้ยมึงเนี่ย งามปานนี้ อืมดีละ ในกอละกำละกำนะครับมาโซนนี่
ตัวนี้ส้นไม้ครับผม
แมนครับ อืม ขึ้นมาใหม่ก็มีครับผมนี่
แม่มึงไงนี่ อืม
มีแต่แหนงใหญ่ๆอวบๆครับนี่ กำลังสีเงาครับ
โอ้ยบ่าวนี่
ไหน
โอ้ย
นอนได้นี่ โอ
อื้ ม
ย ถือไป
อืม
แมงนึงทางใน เสียดายยังครับตัวเพิ่นยาวนี่ ขอนี่ก็ในเสน่ห์แต่แหนงไงครับผมเนี่ย
อืม
ขึ้นไม่ลายเด้อพุ่น จะขึ้นไม่อืมจริงนะครับแม่งจ๋อ นั่งดินครับพี่น้องนี่
อ๋อ
โอ้ย ทีละ
อุ้ยนอนั่งดินครับ อืม
เป็นตะหวานแห้งครับ
พี่น้องครับ
เบิ่งเนี่ย
ป๊าด
อ๋อเดี๋ยว มีแต่แหนงใหญ่ๆครับผม
อืม สะออนไลน์ครับผม พูดนะ
เนี่ย ยังไม่กระจอครับผม
ดีครับ ห้องไงนึง
อืม โอ้ย
ป๊าด
ก่อนนี่แกงอิ่มเลยครับนี่
มาคักมาแน่เลยเนาะ
สุดยอดครับ
ไป ซอยออกอยู่บ้านครับผม
นี่ครับ อยู่นี่เฮ็ดบ่ได้ครับกล้วยหอยบ้านเหี่ยวเลยครับนี่ หักปอกปอกโอ้ย เบิ่งนะครับนี่
อืม
เกือบเต็มกระเป๋าครับพี่น้อง เนียงเพิ่นขึ้นโอ้ย
โอ้ยบ่ได้มาจนต้นใหญ่ต้นยาวเบิดแล้วครับผม
เงี้ยวครับ ไข่อยู่ อันนี้เพิ่นน่ะแหนงไงครับนี่ น้ำตาเพิ่นขึ้นมา พี่บัดพี่ ไข่อยู่เพิ่นตาไงเนาะ อืมนี่ครับ
อุ
เห็นติด้โอ้ย
ย เอาค้อนออกมาค้อนออก
เสียดายแห้งครับบ่ได้มาตอนเพิ่นอันนี้เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเขาเจ้าบ่หากินเนาะทางนี้ เสียดายแห้งครับ โอ้นั่นโอ้ยแมงจอยอีกแล้ว เพิ่นสูงๆเลย ใช่อยู่เพิ่นได้ ตาเป็นไงครับ เงาหมดแล้วครับ อืม
อืม
ใครอยู่
ปล่อยไว้จนยาวครับ บ่เห็น
มันแม่นบ่เห็น บ่ได้มา <laughs> บ่ได้มาทางนี้จักเที่ย พี่อุ้ยแหน่บักใหญ่เลยพี่
ดีครับ อ๋อ เนี่ยนี่เนี่ย
แหน่ไง อืม นี่แหน่งนึง นี่ครับ อืม
ติดกอเดียวเลยครับผม
กอหนึ่งกอหนึ่งนี่ได้แบบลายครับ โอ้ยเหงาเบิดพี่น้องเลย ทางนี้ สร้างมานายบ่าวผู้นบ่พาคนมา ต้องหัวดอกเจ้านี่
ข้าได้เก็บบักพริกครับผม
แม่นครับ อุ้ยมีแต่เหนียงง่ายใหญ่ครับนี่ แต่เพิ่นน่ะยาวแต่เพิ่นก็ได้อยู่ โอ้ยขอยมาสิได้ตอนเพิ่นกำลังงามๆแต่เนาะมัน
ได้อยู่ดอกเนี่ยนี่
ได้อยู่ ยาว ยาวเบิดอดูด อุ้ย ปลาบ้อนบานนี้
นี่ข้างใต้ได้บ่ ยืนเขาก็สิมาเลาะแถวนี้ต่อครับผม
แมนครับผมพูด
นี่ ได้ละ
ทางผุนมีเบิร์ดครับนะ
แม่นครับวันนี้สองบ่าวก็จะไปเก็บบักพริกครับผม
แมนครับ
ไปพากันออกไปข้างนอกครับ วันนี้พาพี่น้องมาแต่เช้าครับผมกลับแต่เช้าหน่อยจังหน่อยครับ
แมนครับ ครับผม
ครับ อืม
มาเบิ่งยอดที่เขาได้ครับมื้อนี้ โอ้ยมีแต่แหนงใหญ่ๆเด้อครับนี่
คุณน่ะ โอ้ยแกงคักเนาะมื้อนี้
นี่มันไง
กำลังออกใหม่ครับผม
แมน
เอาไปแกงใส่เก็บบักพริกครับ
แมนแกงใส่เห็ดเนาะ
แม่นครับ
แกงใส่เห็ดใส่หมอใส่ยำแม่นางคนๆครับผม
ครับผม อ่ะนี่แหละครับยอดได้ข้อหมานของสองบาทครับผมมื้อนี้
หลายเติบ
กอลังการอยู่ครับมาแต่เช้ากะมาแต่เช้ากลับแต่เช้าครับผม
อืม ครับผมก็สิบ่ฮ้อนแดดครับผม
ครับ
นี่ กำลังออกใหม่เด้อครับนี่เป็นตะหวานแห้งครับนี่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบาวกับนี่นะครับผลงานสองบาววันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับหมานเติบอยู่ครับผมวันนี้สองบาวกับเปลี่ยนโซนใหม่มาโซนทางพี่ครับผมยางพนันสุดครับพี่น้องมืออื่นจะสิมาเลาะต่อครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบาวจะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปไหนคลิปใหม่มืออื่นมาดูกันว่าสองบาวจะพาไปใส่ครับผม สำหรับคลิปนี้บาวต้นก็พุ่มขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะครับบ้านบ่าวพุ่มกับบ่าวตรงกับสิพาพี่น้องกลับบ้านครับผม
ผม นั่งพักจะข้าวครับ
พาพี่น้องไปเก็บบักพริกครับผม บ่าวพุ่มกับสวัสดีครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ